สวัสดีครับผมบ่าววิเชียรเมืองราศีมาแล้วมาแล้ว นี่เลยครับ มื้อนี้เพิ่นได้มา หาโต้ครับ แต่ไปแล้วครับ ไปสองไปสี่ไปสี่ครับ เออไปสี่เพิ่นไปสี่แล้วครับ นี่ต้นนี้ก็สิส่งคู่ขันครับนี่ ไปแล้วสี่ครับ เนี่ยเพิ่นได้มาหาหาโต้ครับ แต่ไปสี่ครับ เพราะว่าต้นนั้นเขามาเอาไปแล้วครับสองโต้ นี่นี่ครับ เหลือต้นนี้เด้อเด้อครับนี่ เหลือต้นนี้อีกครับนี่ เนี่ย แม่แดงนี่ครับยางงามเลยครับนี่ เหลือแม่แดงนี่โต้หนึ่งครับเหลืออยู่โต้เดียวตอนนี้ครับ นี่ครับ แต่นายหอยโย่เพิ่นสิเปิดไว้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวคอยคอยโทรถามเพิ่นเด้อครับ นี่ครับเหลือตัวเดียวครับ นี่เหลือแค่ตัวเดียวครับ นอกนั้นไปหมดแล้วครับ นี่ก็ไปแล้วครับ นี่ก็ไปแล้วครับ
สองตัวข้างนอกคู่ขันส่งวันจันทร์
นี่ คู่ขันครับ
วันจันทร์ส่ง
วันจันทร์นี่เพิ่นฝากไว้ก่อนครับ วันจันทร์เพิ่นสิส่งครับ คู่ขันครับ มาบ่ท่านครับบ่าววิเชียรมาบ่ท่าน พอดีเขาลัด เขาลัดเอาก้างทางก็มีสองโต้ครับ สองโต้เขาลัดเอาก้างทาง เพิ่นได้ปล่อยไปเพิ่นได้มาทั้งหมดหาโต้แล้วครับเนี่ยพอมาปุ๊บนี่ตัวนี้ก็มา คู่ขันเลยครับนี่
มามาตัวเดียวไป
นี่ นี่บัดนี้เหลือตัวเดียวนี่แหละครับเหลือตัวเดียวครับแม่แดงงามอยู่ครับนี่ งามอยู่ครับ เหลือตัวนี้ตัวเดียวละแม่แดง นี่ เพิ่นสิ เพิ่นสิให้ราคาเท่าใดกะโทรหาเพิ่นเด้อครับ เดี๋ยวผมสิใส่เบอร์โทรให้เวลาผมถ่ายคลิปจบครับ นี่ครับ เนี่ยผมสิใส่เบอร์โทรเพิ่นให้ครับ เหลืออยู่ตัวเดียวครับ มาบ่ทันครับ ผมมาบ่ทัน บ่าววิเชียรมาบ่ทันครับ เพิ่นกระถาอยู่ครับ แต่เขาเอาไปหมดครับ อืมแต่ผมมาบ่ทันครับ ผมบ่คิดว่ามันสิไปไวปานนี้ครับ ไปแล้วครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นี่แหละครับ แม่เดียวครับ นี่ งามอยู่เลยครับ งามอยู่ครับ เครื่องดำหมดครับ ดำหมดครับ งามอยู่ครับ งัวงามอยู่ครับ เนี่ยเพิ่นแยกไว้เลยครับ นี่ ไปคู่ขันครับ เพิ่นแยกไว้อีกคอกหนึงครับ นี่โอ้เสียดายเฮี้ยงครับ ผมมาบ่ทันครับ
วันจันทร์ส่ง
หันวันจันทร์นี่ส่งเลยครับนี่ หันมาท่านนี่โอ้ย เอฟ ซี ผมได้เบิ่งอีกแล้วครับ
อื่น
บ่ทันครับ เพิ่นบอกอยู่แต่ผมมาบ่ทันครับ นี่ครับ หาโต้เพิ่นได้มาหาโต้แต่เพิ่นขายไปแล้วสองโต้อยู่ฝุ่นครับ
ส่วนแล้วทาง
เขาส่วนเอาขางทางเลยครับสองโต้ครับ นี่ครับ ก็เลยเดี๋ยวมาได้สามมาได้สามก็ไปแล้วครับ คู่นี้คือไปแล้วครับ นี่ คู่นี้คือไปเลยนี่
เดี๋ยวเมียใหญ่เดี๋ยว
นี่เหลือแม่ใหญ่ตัวเดียวนี่แหละครับ นี่ นี่ครับ แต่แดงงามอยู่เลยครับ แดงงามอยู่ครับ เนี่ย ยางงามเลยครับ เนี่ย กินยาเก่งครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ เดี๋ยวผมสิให้เบอร์โทรลงในคลิปครับ เนี่ย โทรหานายหอยโยเลยครับ นี่ครับ งามอยู่เลยครับแดงหมดเลยครับ แดงเข้มครับ นี่เหลืออยู่ตัวเดียว ผมก็ทายตัวเดียวนี่แหละครับทายให้เบิ่งครับ เพราะว่าตัวนั้นมามาบ่ทันอีดีครับ เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นได้งัวมาแต่ผมลงมาบ่ทันครับ เขาสวนเอากันเป็นแถวเลยครับ นี่ครับ
ไว้เดี๋ยว
อืม ผมว่าแล้วของนี่มาไวไปไวครับ
ตัวน้ำกลางทางเลย
ผมก็ไป ธุระของผมอยู่ผมเลยมาซาครับ นี่แหละครับ แม่นี่ก็งามอยู่ครับ งามอยู่ใหญ่อยู่ครับแต่กินหญ้าเก่งครับนี่เบิ่งเลยครับ แต่อีหน่อยสองโตพุ่นแล้วครับไปคู่ขันเลยครับพุ่นคู่ขันเลยครับ มาแป๊บเดียวเขาดึงเอาไปเลยครับเป็นคู่ครับคู่ขันครับ แต่เหลือเพิ่นเธอนี่ตัวเดียวล่ะครับ นายหอยก็หนีแล้วครับ หนีไปนอนแล้วเมียเพิ่นว่าเพิ่นเมียเพิ่นเลยหนีไปนอนอยู่บ้านข้างบนครับนี่อีกหลังหนึ่งอยู่บนนี่เลยครับบนพักงัวครับ บ่ว่าบนนี้นี่มันมีลูกน้องเพิ่นอยู่นำนี่ครับนี่แหละครับเพิ่นสิเฮ็ดไว้จังซี่ครับ นี่ บอนเพิ่นมาพักงัวเพิ่นครับ มาไว้งัวครับ เพราะว่าพื้นที่บอนนี้มันใหญ่ครับ หันไปอยู่บอนเฮียนมันน้อย มันรบกวนเพิ่นรบกวนชาวบ้านเพิ่น ต้องเอามาไว้นี่ครับ นี่แหละครับให้เบิ่งงามๆด้วยครับนี่เบิ่งงามๆด้วยครับนี่ครับ ผมก็มาบ่ทันอีหลีครับ เหลือตัวเดียวกับเบิ่งตัวเดียวแหละครับ นี่นะครับงามอยู่เลยครับงามอยู่งามอยู่ครับ นี่ครับแต่กินหญ้าดีเลยครับกินหญ้าอย่างดีเลยครับ นี่แหละครับ บ่ตื่นคนเลยครับมันบ่ตื่นคน บ่มีตื่นบ่มีหยังผมเขามาถ่ายในคอกนี่มันก็บ่ตื่นครับ นี่พูดละซุ่มน้อยๆอยู่พุ่นไปแล้วครับคู่ขัน บ่ทันครับอีกสองโตเขาไปแล้วครับ บ่ทัน มาบ่ทันครับ ไว้โพดผู้มาจ้องก็ไว้โพดครับ มันเลยผาดเลยผมเลยบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งแบบเต็มเต็มทุกโต้เลยครับหาโต้
คันหนูว่ามันนำเราอยู่พ่อคนเลย
อืม อืม
เรามาเองเลย
เขามาเองได้ไดครับนั่นเรามาเอานี่เรามาเองได้ไดคู่ขันนี่
ทำมาขอ
นี่เอาสำนีก็เนาะครับผมบ่าววิเชียรเมืองราษีไศล ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ผมนำเลยเด้อครับสวัสดีครับ